สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกล่อง PSI s3 hybrid นะครับ วันนี้จะมา แนะนำขั้นตอนการตั้งค่า และก็การติดตั้ง กับรถยนต์นะครับ เป็นรถยนต์ มิตซูบิชิ ไทรทัน นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการตั้งค่าตั้งแต่เริ่มแรกแล้วก็การติดตั้งเลยนะครับ อันนี้มาดูตัวเครื่องกันก่อนนะครับของ PSI นะครับ เครื่องมีขนาดเล็กมากครับ ด้านข้าง ด้านข้างก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ไว้เล่นพวกแฟลชไดรฟ์ครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีอยู่ พอร์ตแรกก็คือ ตัวแรกนะครับ ที่สำหรับต่อสาย สายเคเบิลนะครับ ไว้ดูทีวีนะครับ อันที่สองคือช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ไว้ ต่อสัญญาณภาพนะครับ ถัดไปก็คือ เอ วี นะครับ ช่อง เอ วี ไว้ ส่งสัญญาณภาพเหมือนกัน แล้วก็อีกช่องสุดท้ายก็คือช่อง ดี ซี นะครับ ไว้จ่ายไฟนะครับ มาดูขั้นตอนการตั้งค่า เพื่อจะนำไปใช้ที่ รถยนต์ก่อนนะครับ อันดับแรกก็คือ เราต้องต่อเครื่องเข้ากับทีวีก่อนนะครับ เซตค่า เซตค่าความละเอียดจอภาพแล้วก็ อัปเดตกล่องให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเอาไปต่อที่รถนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเข้าทีวีเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็ได้ต่อ กล่องเข้ากับทีวีเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อจะตั้งค่าหน้าจอ เพื่อให้สามารถใช้งานได้กับจอของรถยนต์นะครับ เราจะใช้รีโมทที่เขาแถมมานะครับ กดไปที่ เมนูนะครับ เมื่อกด กดเมนู อ่า มันก็จะขึ้น มันจะขึ้น เอ่อ เมนูแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเลื่อนไป กดเลื่อนไปที่การตั้งค่าระบบนะครับ แล้วก็กดโอเค จากนั้นเราก็เลื่อนลงมาครับ ระบบโทรทัศน์นะครับ กดโอเคเข้าไป ตอนแรกนะครับเอตัวเครื่องนะมัน หัวข้อแรกที่เราต้องตั้งนะครับ ก็คือระบบทีวีนะครับ ตอนแรกอ่ะระบบมันจะตั้งมาเป็น พี เอ แอล นะครับ มันจะไม่สามารถเเลือกความละเอียดได้ ต่ำ หรือไม่สามารถรองรับจอรถยนต์ได้นะครับ ให้เราเปลี่ยน ระบบทีวีนะครับ เป็น เอ็น ที เอส ซี นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ เอ็น ที เอส ซี แล้วก็ ความละเอียดจอภาพ ตอนนี้ผมเลือกเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ โอเค สัดส่วนภาพก็ให้มันออโต้ไปนะครับ การแสดงผล ก็ไม่ต้องตั้งนะครับ พวกนี้กดออกได้เลย นี่คือการตั้งค่าความละเอียดนะครับ แล้วก็ การตั้งค่า เพื่อให้เครื่อง จำสัญญาณ Wi-Fi ของโทรศัพท์ของเรานะครับ มาที่เครื่องมือครับ เครื่องมือ แล้วก็ตั้งค่า network ครับ อ่า มันจะขึ้นมานะครับ สัญญาณ ตอนแรกมันจะขึ้นแบบค้นหาสัญญาณ ให้เราเปิด Wi-Fi ของโทรศัพท์เรานะครับ ทีนี้โทรศัพท์ผมใช้ของ Huawei Nova นะครับ มันก็จะขึ้นชื่อแล้วก็กดเชื่อมต่อนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นเป็น Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่อไว้นะครับ แล้วก็กดออกครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วกดออกเลยครับ เรียบร้อยครับสำหรับการขั้นตขั้นตอนนี้ตั้งค่าก่อนที่จะนำไปติดตั้งที่รถยนต์นะครับ มีตั้งค่าความละเอียดจอภาพแล้วก็ตั้งค่า Wi-Fi นะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถกดออกได้เลย อันนี้ก็นำไปติดตั้งที่รถยนต์ครับ ไปดูวิธีติดตั้งกันครับ